ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่เจ็ดทะเลหลวนมั่วตอนที่สามร้อยห้าสิบแปดฝ่าเท้าของหลินตงนั้นค่อยๆเดินออกมาสีหน้าเขาดูเยือกเย็นเมื่อมองคนที่เหาะขึ้นมาจากเกาะเทียนเหลย จากนั้นก็หันไปมองค่ายกลที่อยู่ตรงกลางของเกาะ และตรงนั้นก็มีมู่หลิงซ่านที่กำลังฟาดงวงฟาดงาอยู่ในค่ายกล เออหลินตงถอนหายใจโล่งอกเมื่อรู้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมู่หลิงซ่านก่อนหน้ามู่หลานขอให้ตัวเขาดูแลมู่หลิงซ่านให้อย่างดีถ้าเกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับมู่หลิงซ่านเขาไม่รู้จะไปต่อกับมู่หลานแบบไหนหลินตงหดหัวอยู่ตั้งนานในที่สุดแกก็โผล่ออกมาแล้วสินะผังหาวที่อยู่ไกลออกไปนั้นเหาะขึ้นมาเบื้องหน้าพร้อมกับมองหลินตงแล้วหัวเราะดูเหมือนแกไม่เคยจำเลยว่าข้าฉีกแขนแกไปข้างหนึ่ง ตัวหลินตงเหลือบมองผังหาวพร้อมกับพูดขึ้น ใจเย็นข้าจะขอเก็บทุกอย่างกลับพร้อมกับดอกเบี้ยที่ค้างกันไว้ สีหน้าผังหาวเปลี่ยนเป็นสีเขียวถ้าข้าตัดแขนตัดขาแกออกระยัดลงไห แกจะว่ายังไงล่ะ ความคิดไม่เลวข้าจะคิดและทำกับแกแบบนั้นเหมือนกัน หลินตงแกยังมีเวลามาเล่นมุกแบบนี้อีกนะ ชายชราผมเทาจากสำนักก้าวอันธการพูดขึ้น แกรู้ไหมว่ามีจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้นเจ็ดคนรอแกอยู่ ขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้นเจ็ดคน ตัวหลินตงกวาดมองพื้นที่โดยรอบนั้น เขาก็พยักหน้าช่างเป็นภาพตะการตามาก หลินตงหอสวรรค์ลับแลไม่อยากมีปัญหากับเจ้าขอให้เจ้ายอมมอบสิ่งที่ได้จากโลกสายฟ้าหอสวรรค์ลับแลก็จะจากไปทันที ชายวัยกลางคนจากหอสวรรค์ลับแลพูดขึ้น ตัวหลินตงเหลือบมองอีกฝ่ายและถามว่าท่านมั่วรั่วนั้นอยู่กับข้าเจ้าคิดว่าจอมยุทธอ่อนอาวุโสอย่างข้าจะได้สมบัติมาด้วยหรือไง ชายวัยกลางคนก็อึ้งท่าทางเจ้าไม่อยากให้ความร่วมมืองั้นก็อย่าโทษหอสวรรค์ลับแลของข้าแล้วกัน หยุดพูดได้แล้วจับตัวเขามาให้ได้สำนักกล้าทการข้าเชี่ยวชาญล้วงความลับเมื่อไหร่ที่เขาอยู่ในกำมือเขาก็จะตัดสินใจเองไม่ได้ว่าจะบอกหรือไม่บอก สิ่งที่พระเจ้าต้องทำก็คือคงสภาพค่ายกลไว้ปล่อยให้เด็กบ้านี่เป็นหน้าที่ของเราเอง ชายชาราจากสำนักก้าทการพูดขึ้น คลื่นหยวนมหาศาลปลดปล่อยออกมาจากนั้นทั้งคู่ก็พุ่งเข้าไปไอเด็กบ้าข้าอยากรู้นักว่าตอนนี้แกจะหนียังไง เสียงชายชาราผมเทาอัดแน่นไปด้วยไอสังหาร ขณะที่พุ่งออกมา ตัวหลินตงเงยหน้าจ้องมองจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้นสองคนที่กำลังพุ่งโจมตีเขานั้น ก่อนที่เขาจะเข้าไปในโลกสายฟ้าเขาสู้กับทั้งสองคนไม่ได้แต่โชคร้ายสำหรับอีกฝ่ายหน่อยที่ตอนนี้เขาแข็งแกร่งมากกว่าเดิม ขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นปลายกับขุมพลังจิตระยะปลายสุดของเซียนฝู่ซื่อ ทำให้เขาสามารถต่อสู้กับจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้นได้สบาย แม้จะไม่ใช้ทักษะอะไรก็ตาม จังหวะนั้นแสงสีเขียวปะทุขึ้นมา พร้อมกับเสียงร้องอะไรบางอย่าง โดยภาพซ้อนกลุ่มหนึ่งทำให้อากาศตรงนั้นว่างเปล่าราวกับวิญญาณความเร็วหลินตงตอนนี้มากกว่าแต่ก่อนมากร่างเคลื่อนมาปรากฏต่อหน้าชายผมเทานั้น เร็วมาก ชายชราผมเทารู้สึกเนี่ยหัวใจเต้นเร็วขึ้น เมื่อเห็นความเร็วเหมือนกับวิญญาณของหลินตงทำให้เขารู้ว่าแม้แต่ตนเองยังสู้หลินตงในเรื่องความเร็วไม่ได้ แม้เขาจะเคยเห็นความเร็วที่น่าตกใจแล้วก็ตาม หลังจากปีกมังกรมรกตปรากฏ แต่ตัวหลินตงตอนนี้แซงหน้าเขาไปไกลหลายขุมแกรนหาที่ตายแม้จะตกใจกับความเร็วนั้นแต่ชายชราผมเทาก็เปลี่ยนเป็นเยือกเย็น เขาไปถึงจอมยุคขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้นตัวหลินตงไม่น่าจะได้เปรียบในการต่อสู้กับเขา ความคิดนี้ปรากฏในใจของชายชราเขางอนิ้วทีหนึ่ง จากนั้นทั้งสองก็กลายเป็นใบมีดที่แหลมคมเรืองแสงพร้อมคลื่นสื่อกระจายออกมารอบดาบนั้นปลดปล่อยพลังพิฆาต ดาบหมุนคว้างวาดเป็นมุมที่น่าหวาดกลัว แสงสีเขียวนั้นในดวงตาหลินตงกับการเผชิญหน้าการโจมตีเฉียบคม เขาไม่ได้หลบหนีแต่กลับยื่นมือออกมา แสงสีเขียวเกาะเกี่ยวกันดูเหมือนเขาจะต้านการโจมตีไว้ด้วยร่างกายโง่เอ้ยชายชราผมเทาขัวเลาะพร้อมคลื่นหยวนนั้นทันใดนั้นเขาก็แทงฝ่ามือเข้าใส่หลินตงอย่างไร้ความปราณี ดาบเปลี่ยนมุมขณะเฉือนมือนั้น รังสีดาบคมกริบผ่าไปที่มือของหลินตงแต่กลับไม่มีเลือดมีแต่เสียงแสบแก้วหูเหมือนกับตัดโลหะ และปฏิกิริยาแบบนี้ทำให้ชายชราผมเทาเนี่ยตกใจรีบดึงดาบออกมาพยายามจะถอย พอเงยหน้าขึ้นเขาก็มองเห็นรอยยิ้มที่น่าหวาดกลัวของหลินตง จากนั้นมือหลินตงนั้นกำดาบเรืองแสงไว้แน่นและบีบอย่างแรง ดาบเรืองแสงที่มาพร้อมกับคลื่นหยวนที่น่าเกรงขามชายชราผมเทาถูกหลินตงบีบจนแหลก ดาบแหลกสลายไปแล้วชายชราผมเทาก็จ้องมองหลินตงความรู้สึกไม่สบายใจปรากฏพร้อมกับรีบถอยหนีตามสัญชาตญาณช้าไปแล้วทว่ามิติตรงหน้าก็บิดเบี้ยว พร้อมกับร่างเขาถูกดึงไปด้านหลังราวกับวิญญาณเข้ามาประชิดตัว รอยยิ้มหลินตงดูน่ากลัวมาก ฝ่ามือที่ปกคลุมด้วยแสงสีเขียวตัดผ่านอากาศ พร้อมกับแรงหนักหน่วงซัดไปที่อกของชายชราผมเทา เสียงบางอย่างดังขึ้น พร้อมกับชายชรากากเลือดออกมาเขาเซถอยหลังไปหลายก้าว ไม่มีใครคิดเลยว่าหลินตงจะสามารถทำร้ายจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนได้ในการปะทะแบบนี้ ไอเด็กเวรกล้าดียังไงฝ่ามือเสื่อมสูญ ซัดชายชราผมเทากระเด็นไปแล้วตัวหลินตงกำลังจะไล่ตามไปซัดท่าสังหารใส่กับมีเสียงบางอย่างดังขึ้น ทันใดเขาเห็นจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้นอีกคนจากสำนักกล้าทการกำลังจะมารุมเขา ฝ่ามือยักษ์ขนาดใหญ่นั้นก่อตัวขึ้นพร้อมคลื่นสื่อตลบอบอวนเห็นชัดว่าจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้นผู้นี้ ไม่กล้าประมาทฝีมือหลินตงหลังจากเห็นผลลัพธ์ที่ชายชราผมเทาได้รับเขาจึงลงมือโจมตีด้วยเคล็ดวิชาต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ตัวหลินตงก็เหลือบมองฝ่ามือสีดำที่พุ่งเข้ามา แต่ก็เลือกไม่ใส่ใจ เสื้อคืนจิตมหาศาลพวยพุ่งราวกับพายุเปลี่ยนเป็นมือพลังจิตขนาดยักษ์ กำฝ่ามือนั้นในสุดด้วยแรงบีบที่ทำให้พลังของฝ่ายหลังแหลกสลาย คืนเจียวหลินตงไปถึงระยะปลายสุดของเซียนฝูซื่อขั้นเล็กบวกกับพลังล้นเหลือของตาประทับเทวลิขิตอัศนี ก็สามารถทำให้เขาต้านรับการโจมตีจากจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนได้อย่างง่ายดาย คืนจิตทรงพลังมาก การโจมตีเป็นการกระตุ้นเตือนฝูงชนและคนมุงจำนวนมากให้เกิดความรู้สึกสถานการณ์แตกต่างจากที่พวกเขาคิด ไม่มีใครคิดเลยว่าตัวหลินตงจะน่ากลัวแบบนี้ และมีความสามารถด้านขุมพลังจิตด้วยตัวเขากลับไม่ได้ใส่ใจเสียงแตกตื่นของฝูงชนเขาแตะนิ้วหัวแม่เท้านั้นกับพื้น ล่างวาบหายไปปรากฏต่อหน้าค่ายคนเขากำมือรวดลายมังกรมรกตสามตัวปรากฏ บินออกมาจากแขนสัญลักษณ์มังกรมรกตที่ตัวหลินตงเนี่ยชำระไว้มีแสงสีผสมอยู่ พร้อมกับพลังรุนแรงและกดดันมากกว่าเมื่อก่อนเห็นได้ชัดว่าหลังจากชำระตาประทับเทวลิขิตอัศนีความน่าเกรงขามและการโจมตีที่แข็งแกร่งส่งผลต่อทักษะของเขารวมถึงพลังหยวนและพลังจิต กำปั้นซัดไปข้างหน้าจากนั้นมังกรมรกตสามสิบตัวก็พุ่งออกมา เสียงมังกรคำรามสะเทือนแผ่นดิน จากนั้นกระแทกใส่ลำแสง ลำแสงนั้นสั่นไหว พร้อมกับซัดไปที่รอยแยกจำนวนมาก ภายใต้ฝ่ามือหลินตงนั้นรอยแยกกระจายออกไป รอยแตกขยายจนถึงขีดสุด ในสุดค่ายกลก็ระเบิดแหลกสลายต่อหน้าสายตาทุกคน ไม่มีใครคิดเลยว่าไม่เพียงแต่หลินตงจะใช้พลังกายเอาชนะสองจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้น เขายังทำลายค่ายกลที่สองจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้น และอีกสองคนคงสภาพไว้ได้ เห็นชัดว่าเขาเติบโตมากขึ้นและทรงพลังยิ่งกว่าแต่ก่อน ดูเหมือนเขาจะได้รับโอกาสระหว่างสองเดือนนี้บนยอดเขาขั้วหยวนสังเกตภาพนั้นด้วยความมืดมนเขารู้สึกได้ถึงอันตรายจากตัวหลินตงเห็นชัดว่าภายในสองเดือนหลินตงเติบโตมากขึ้น เรื่องนี้ชักน่าสนใจแล้วสิ ขั้วหยวนค่อยๆลุกขึ้น เวลานั้นเองหลินตงก็มองมาทั้งคู่ประสานสายตากันแรงสังหารและความขัดแย้งปะทุขึ้นบรรยากาศนั้นเหนือเกาะเทียนเหลยอึดอัดมาก คนมองจำนวนมากตกใจเมื่อมองหลินตงที่ทำลายค่ายกล ไม่ใครคิดเลยว่าเขาจะสามารถผ่านจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้นสองคนได้อย่างง่ายแบบนี้และทำลายค่ายกลที่จอมยุทธขุมพลังไม่ต่างกันอีกสองคนสร้างขึ้น ความสำเร็จนี้เป็นบางสิ่งที่แม้แต่จอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้น ยังทำไม่ได้แต่หลินตงกลับทำได้ เขาเขาแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วดวงตาริวเฉียงเฉียนนั้นมืดมนเมื่อมองคนผู้นี้การแสดงพลังก่อนหน้าแสดงเห็นว่าตัวหลินตงทรงพลังขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับตอนอยู่ในหอสายฟ้าไอ้บ้านั่นต้องได้บางอย่างในโลกสายฟ้าแน่ๆไม่งั้นพลังมันคงไม่พุ่งทะยานถึงขั้นนี้ พังหาวกัดฟันด้วยความริษยา ความไม่พอใจอัดแน่นเขารู้ได้ว่าการบ่มเพาะขุมพลังตอนนี้ของหลินตงไปถึงขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นปลาย และมีหนำซ้ำยังไม่อ่อนด้อยกว่าเขายิ่งกว่านั้นขุมพลังจีหลินตงยังไปถึงระยะปลายสุดของเซียนฟูซื่อขั้นเล็กไม่อย่างนั้นคงเป็นไปไม่ได้ที่จะสกัดการโจมตีจากจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้นได้โดยใช้แค่พลังจิตและด้วยพลังเซิ่งเฉียนขั้นปลายและเซียนฟูซื่อขั้นเล็กระยะปลายสุดเขามีคุณสมบัติพอจะสู้ตัวต่อตัวกับจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้น ยิ่งกว่านั้นพวกเขายังรู้ดีว่าตัวหลินตงซ่อนไพ่ตายจำนวนมากไว้ หากอีกฝ่ายงัดออกมาดูเหมือนว่าแม้แต่การรวมตัวตอนนี้ก็น่าจะทำอะไรเขาไม่ได้พี่อาหลินตง มูหลิงซ่านั้นพุ่งเข้ามาบาดเจ็บหรือเปล่าหลินตงถามขึ้น มูหลิงซ่านส่ายหน้าดวงตานางมองพวกขั้วหยวนที่บนภูเขานั้น เป็นเพราะเจ้าบ้าสามคนนั้นข้าแค่ออกจากขอสายฟ้าคิดจะรอพี่ข้างนอกพวกมันก็รุมข้าจับตัวและนำมาที่นี่ ตัวหลินตงพยักหน้าดวงตามองชายสามคนนั้น ดีแล้วที่พวกแกอยู่ที่นี่ข้าก็นึกว่าพวกแกจะหายหัวไปจนข้าต้องออกตามหาแล้ว ฮ่าดูเหมือนแกจะได้รับอะไรบางอย่างจากโลกสายฟ้ามาเยอะท่าทางมั่นใจมากขึ้น หัวหยวนหัวเราะ ใจเย็นอย่างที่บอกไว้แล้วข้าจะเอาศพแกกลับไปที่ดินแดนตงเฉียนและส่งเป็นของกำนัลให้กับสำนักเต่า ข้าว่าแกไม่เก่งพอจะส่งศพข้ากลับไปหรอกนะ ตัวดินตงกับหัวเราะและหันไปมองจอมยุทธจากสำนักก้าวอันธการและหอสวรรค์ลับแล พวกมันสามคนกับข้ามีหนี้แค้นต้องชำระกันถ้าพวกแกเข้ามาแส่วันนี้ข้าจะไม่ไว้หน้าใครข้าเคยบอกเรื่องนี้ไว้แล้วว่าหากใครเข้ามาขวางก็จะต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำด้วย หลิวเฉียงเฉียนกลับมีความลังเลส่วนผังหาวกับหัวเราะรินตงแกคิดว่าตัวเองเป็นใครด้วยพลังน้อยนิดแกถึงกับกล้าขู่สำนักกล้าทการของข้าเลยหรือ ขัววุโสฆ่ามันเลย ดวงตาจอมยุทธทั้งสองนั้นมืดมนและเยือกเย็นหลังจากได้ยินแบบนั้นพวกเขารู้สึกหัวแทบไหม้กับการถูกรินตงซัดกลับเมื่อเป็นแบบนี้ธรรมดาที่พวกเขาต้องกู้หน้าหลิงซ่านถอยไประวังตัวด้วยตัวหลินตงมองชายอาวุโสทั้งสองคนนั้นทันใดเขาสูดหายใจทีหนึ่งไอสังหารปรากฏขึ้นมาในเมื่อสำนักกล้าทการคิดจะกัดไม่ปล่อยก็ไม่จำเป็นที่เขาต้องออมมือพี่หลินตงระวังตัวด้วยนะพี่ต้องการใช้ฝาโลงต่อชะตาหรือไม่ ไม่จำเป็นเขาส่ายหัวพร้อมกำมือกระทาจักรพรรดิสายฟ้าปรากฏทันใดนั้นคลื่นน่ากลัวปรากฏออกมากระทาจักรพรรดิสายฟ้ามีพลังโจมตีเด็ดขาดไม่ด้อยไปกว่าฝาโลงต่อชะตายิ่งกว่านั้นฝาโลงต่อชะตายังลึกลับนอกจากมู่หลิงซานก็ไม่ใครสามารถปลดปล่อยพลังของมันออกมาได้อย่างสมบูรณ์ แทนที่จะใช้มัน จึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าที่เขาจะใช้กระทาจักรพรรดิสายฟ้า กระทาจักรพรรดิสายฟ้า เสียงบางอย่างเนี่ยดังขึ้นมาบนเกาะทันทีดวงตาหลายคู่ฉายแววละโมบ ค่ายเด็กบ้านั่นซะ ชายชราทั้งสองคนมองหลินตงที่ถือกระทาจักรพรรดิสายฟ้าดวงตาพวกเขานั้นแทบจะไม่เป็นมิตรพวกเขาเคยเห็นอำนาจของกระทาจักรพรรดิสายฟ้ามาแล้วเมื่ออยู่ในหอสายฟ้ามีหนำซ้ำตอนนี้ตัวหลินตงยังทรงพลังมากขึ้นก็ย้ำเตือนว่าอย่าได้คิดดูถูกเขาไม่ว่าพวกเขาจะได้เปรียบในเรื่องจำนวนบุกพร้อมกันเลยชายวุโสแลกเปลี่ยนสายตากันพวกเขากำมือแน่นดาบยาวสีดำปรากฏความผันผวนของคลื่นพลังปลดปล่อยออกมาจากดาบนั้นพวกมันเป็นอาวุธล้ำฟ้า ทั้งสองพุ่งตรงไปเกือบทันทีคลื่นหยวนยิ่งใหญ่ปรากฏ ดาบคมกริบสองเล่มนั้นเจาะผ่านทะลุมิติ ด้วยความรวดเร็วใบมีดนั้นควงเป็นวงก่อนจะตัดลำคอหลินตงทว่ากระทาจักรพรรดิสายฟ้าในมือหลินตงนั้นเริ่มสั่นเมื่อเผชิญกับการโจมตี เขาปล่อยให้ดาบแสงฟันเข้ามายังกระทานั้นพร้อมกับประกายไฟแต่ร่างเขากลับไม่ขยับในเมื่อพวกแกอยากได้กระทาจักรพรรดิสายฟ้ามากข้าใจพวกแกได้ริมรสพลังแท้จริงของมันซะความเยือกเย็นปรากฏตัวหลินตงกำกระทาจักรพรรดิไว้แน่นสายตาของเขามีแสงเรืองรองปรากฏ กระทาจักรพรรดิสายฟ้าสร้างขึ้นมาจากพลังตาประทับเทวลิขิตอาสนี ตอนนี้ตัวหลินตงได้ชำระตาประทับเทวลิขิตอาสนีแล้วจึงทำให้เขาสามารถปลดปล่อยพลังทั้งหมดได้ เฮ้อเฮ้อสายฟ้าร้องออกมามังกรสายฟ้าทั้งเก้านั้น อยู่บนยอดกระทากับมีชีวิตพร้อมกับส่งเสียงคำรามออกมาคาถามังกรสายฟ้าประทับฟ้า เสียงเยือกเย็นดังจากป่าหลินตงพร้อมกับสายฟ้าเรืองรองไหลบ่าลงมาจากทุกทิศทาง มังกรสายฟ้าชวัดเฉวียนไปมา ก่อนจะออกจากคาถาแล้วเปลี่ยนเป็นคาถาสายฟ้าขนาดยักษ์ สายฟ้าฟาดลงมาอย่างบ้าคลั่งเป็นภาพที่น่ากลัว และทันทีที่คาถาจักรพรรดิทั้งสองนั้นปรากฏ ก็ไม่รีรอจู่โจมอย่างดุเดือดทุบลงเต็มเหนียวใส่ร่างชายชราอาวุโสทั้งสองที่เริ่มบิดเบี้ยวไม่ว่าจะเคลื่อนทานไปทางไหนเสียงดังจนหูดับ ระวังเมื่อชายอาวุโสทั้งสองเห็นคาถาจักรพรรดิสายฟ้าฟาดใส่ ใบหน้าพวกเขาก็ดิ่งลงพวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังป่าเถื่อน คืนหยวนหน้าเกรงขามพุ่งออกมาจากร่างพวกเขา ทันใดนั้นดาบยาวสีดำในมือก็ขยายใหญ่ขึ้นซึ่งมาพร้อมกับดาบมหึมาเรืองแสงปะทะกับคาถาสายฟ้าตามลำดับ ศาสตราวุธทั้งสองปะทะกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว พร้อมขึ้นดุเดือดแล้วรุนแรงกวาดไปทั่วจากนั้นทุกคนก็เห็นว่าดาบแสงสองเล่มสลายลงอย่างรวดเร็วในจุดปะทะ ร่างชายชราทั้งสองทลากลับหลัง ขณะเดียวกันดาบยาวสีดำในมือแหลกเป็นผง ทุกคนมีสีหน้าเปลี่ยนไปกระทาจักรพรรดิสายฟ้าน่ากลัว ตัวหลินตงมีความเยือกเย็นและเฉยเมยเมื่อมองชายชราทั้งสองกระเด็นไปแล้ว รัศมีพวกเขายุ่งเหยิงเห็นชัดว่าพวกเขาได้รับบาดเจ็บจากการปะทะ เป็นโอกาสดีที่จะจัดการด้วยท่าไม้ตายความมีแม่ตานับว่าเป็นเรื่องบ้าบออย่างสิ้นเชิง เมื่อปรากฏความคิดทันใดนั้นสายฟ้าสว่างเจิดจ้า ไม่นานประกายสายฟ้าก็กระเซ็นและโผล่ขึ้นระหว่างคิ้ว ทันนั้นดวงตาปีศาจที่มีสายฟ้านั้นก็ส่องประกาย คลื่นพลังเหลือล้นถูกปลดปล่อย ดวงตาสายฟ้านั้นมาพร้อมกับโรคสายฟ้าแต่ไม่มีอารมณ์ใดๆของมนุษย์ลาโกมันเป็นความพิโรธจากสายฟ้า เนตรอัศนีบาดป่าปีศาจเสียงเยือกเย็นดังขึ้นในใจหลินตงพร้อมเสียงฟ้าร้องคำราม ลำแสงสายฟ้ามืดมนสองสายพุ่งออกไป สายฟ้านี้มืดมนและไม่โดดเด่นแต่พลังสังหารกับน่ากลัว เห็นชัดว่าเนตรอสูรเวิ้งว้างของหลินตงได้ยกระดับหลังจากถูกบ่มเพาะด้วยแก่นสายฟ้าและตาประทับเทวลิขิตอาสนี สายฟ้าดังกล่าวมืดมนและรวดเร็วมากจนไม่อาจอธิบายเป็นคำพูด บางคนได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าคำรามพร้อมกับหมอกเลือดระเบิดเหนือร่างชายชาราทั้งสองคนนั้น พร้อมกับหลุมเลือดขนาดยักษ์เท่ากำปั้นปรากฏบนรูหน้าอกพวกเขา ชายชาราทั้งสองก้มหน้าลงด้วยความเจ็บปวด ดวงตานั้นมีแต่ความตกตะลึงเมื่อมองหลุมเลือดนั้น ความขนพองสยองก้าวกระจายขึ้นมาไม่ใครคิดเลยว่าตัวหลินตงจะน่ากลัวขนาดนี้ภายในเวลาสองเดือนสั้นๆ ความสยองขวัญปรากฏ ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นดูเหมือนพวกเขาต้องการจะเอ่ยอะไรแต่ลำคอก็ถูกบีบไว้ ขณะที่ใบหน้าซีดเผือกก่อนที่สัญญาณชีพจะดับลงภายในเวลาสิบกว่านาทีจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้นถูกสังหารแล้วสองคนทั่วทั้งเกาะอยู่ในความเงียบสงบโอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ